ถั่วเรานะคะ เยอะมากเหมือนกัน อันนี้คือล็อตแรกของซุ้มนี้ก็จะได้เยอะๆจริงๆพอซุ้มนี้มีแบบนี้แล้ว ไปปลูกซุ้มใหม่รอได้เลย เพราะว่า ล็อตสองล็อตสามมันก็หมดแล้ว มันเก็บได้แค่ รอบสองรอบสามรอบ ต่อไปมันก็จะเป็นแค่เถาใช่ไหม แล้วถ้าเราทิ้งไว้นานๆมันก็จะมีพวกเพลี้ย ล็อตสองมันจะไม่มีเพลี้ย มามากวน แล้วก็เก็บเสร็จแล้วก็รื้อทิ้งปลูกใหม่ได้เลย หรือไม่ก็ ไปปลูกที่อื่นรอ พอดีตรงนี้หมดที่อื่นก็ได้กินพอดี ก็ได้รื้อตรงนี้พอดี เกิดทั้งปี ติดทั้งปี กินทั้งปีนะคะ ข้อดีของฟลอริดา ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว นี่ค่ะเช้านี้ได้เท่านี้ ตะวันกำลังจะขึ้นแล้วนะคะ นี่ซุ้มถั่วเรา เก็บถั่วเสร็จก็มาเก็บ ดอกแคไปกินนะจ๊ะ นึ่งหรือแกงก็ได้ ลวกก็อร่อย สรรพคุณแก้หวัดนะคะ ดอกแคเรา นี่ ดอกแควันนี้ มาเก็บอัญชันต่อ อัญชันก็เยอะ เยอะทุกวัน แต่ว่าฝนกำลังจะมา เก็บผักเสร็จพอดีฝนตกเลย แล้วเครื่องปั๊มน้ำเราก็พัง ผักรอดตายแล้ว